ผ่าเป็นบั้งๆ กินง่ายค่ะ ถ้ามาเป็นตัวก็ขนลุกอยู่ สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ วันนี้นะคะเหมยก็ได้เมนูผัดเผ็ดปลาไหลนะคะ หรือว่าอีสานเขาเรียกว่าผัดเผ็ดเอียนเนาะ เอียนแปลว่าปลาไหลนะคะ <laughs> น่าจะเป็นครั้งที่สองนะคะ รอบแรกก็คือทำต้มเปรตนะคะ ทุกคนมันก็มาทั้งตัวเนาะมันก็อาจจะขนลุกน่ากลัวไปนิดนึงนะคะ รอบนี้ก็คือหั่นเป็นเขาเรียกว่านะ เป็นบั้งๆอ่ะ ดูน่ากินขึ้นค่ะทุกคน อารมณ์เหมือนกินอะไรนะปลาดุกอ่ะ มาค่ะทุกคนแซ่บๆน้ำกันเนาะ นี่ค่ะ ทานกับข้าวด้วย <laughs> อร่อยมาก แซ่บค่ะ เป็นชิ้นๆแล้วค่ะ ผัดใส่พริกไทย ใส่เครื่องเยอะๆค่ะ จะได้หายคาวเนาะ อร่อย รอบนี้ชิลแล้วค่ะ
ภาษาอีสาน
นี่อีสานเขาเรียกว่าผักเม็กนะคะ ไทยไม่แน่ใจน่าจะเสม็ดแดงนะคะ ขโมยเก็บจากสวนพี่บัวเด้อ <laughs> หวงเลยนะต้นเนี้ย <laughs> เราจะจัดการแล้ว ผักลืมผัว ได้ยินคนเฒ่าคนแก่เขาพูดมาเนาะว่า เนื้อที่อร่อยที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งก็คือเนื้อ
สุดยอดเมนูของปลาอันดับหนึ่งก็คือปลาไหล
ใช่ก็คือปลาไหล แต่มันอร่อยจริง รอบที่แล้วหนูกินต้มเป็ดปลาไหลเนาะ พี่ๆก็เซลอะนะว่าทำไมไม่หั่นก่อน ทำไมไม่ตัดเป็นชิ้นๆ อ้าวก็เขาเรียกว่าต้มเปรตค่ะทุกคน ก็คือต้องต้มแบบทั้งดุ้นทั้งตัว อีสานเขาเรียกว่าต้มเปรต เนาะ แบบต้องใส่เครื่องเยอะๆ จะได้หายคาวนะคะ จำข้าวเหนียว แซ่บ เผ็ดๆเลยค่ะทุกคน
หอมเครื่องมากเลย หอมเครื่อง
แซ่บกว่าตอนกินต้มเปรต <laughs> ใส่ขมิ้นด้วยนะคะ มันก็เลยดูเหลืองๆเนาะ น่ากิน
นี่คือหนูกินเป็นแซ่บ
ไม่อร่อยจริง จิตใจ กระดูก น้อยๆจ้ะ
หอมเครื่อง
เครื่องต้องใส่เยอะๆ มันดับคาวได้ อร่อย
ข้าวหมดแล้วเหรอ หิวมาก
หิวมาก วันนี้ไม่ต้องพึ่งแนวเพิ่มอรรถรสนะคะ แซ่บ แซ่บอยู่แล้ว ผ่าเป็นบั้งๆ กินง่ายค่ะ ถ้ามาเป็นตัวก็ขนลุกอยู่ แซ่บ แซ่บแบบไม่พูดไม่จานะทุกคน จะบอกว่าเหมยเป็นคนที่กินง่ายมาก อะไรที่เราไม่เคยลองอะทุกคน ถ้าเราได้ลองแล้วอะติดใจ <laughs> จากตอนแรกกลัวเนาะ มันก็น่ากลัวอยู่เลยถ้ามาเป็นตัวเนาะ สุดยอด หอมเครื่อง ใส่พริกไทยนะคะ ใบมะกรูด อะไรล่ะ กระชาย แล้วก็ใบโหระพาค่ะทุกคน แซ่บแห้ง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เหมยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย